ครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้ครับเรามีเรื่องราวนะครับของโรคหัวใจนะครับผมมาฝากคุณผู้ชมกันเคล็ดลับจะเป็นอย่างไรวันนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ครับขอต้อนรับอาจารย์นายแพทย์ภูดลทิติวราภรณ์หัวหน้าศูนย์ศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมโอ้โหวันนี้เจอกันต้องพูดเรื่องราวของหัวใจ
ครับ
นะครับสิ้นปีแบบนี้นะครับผมหลายๆคนจะต้องเตรียมตัวเดินทางหรือว่าในเรื่องของอากาศก็เปลี่ยนแปลงกันด้วยจะมีผลกระทบหรือเปล่าอันนี้อยากถามคุณหมอเหมือนกันนะครับผมแต่วันนี้ครับผมคุณหมอครับ
ครับ
เรื่องราวแรกเลยนะครับผมโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เนี่ยมีการดูแลเรื่องหัวใจอย่างไรแล้วก็มีแบบครบวงจรแบบไหนบ้างครับ
ครับ ก็โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เนี่ยเป็นโรงพยาบาลตติยภูมิชั้นสูง เป็นแห่งเดียวในโรงพยาบาลในเครือสำนักการแพทย์ 11 โรงพยาบาล ที่ให้ดูแลผู้ป่วยทางด้านโรคหัวใจอย่างครบวงจร
อืม ครับ
เริ่มตั้งแต่มีการดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจวาย
อืม
ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะทำการรักษาด้วยการจี้และการให้ยา
อือฮึ ครับ
มีการตรวจเดินสายพาน ทำการฉีดสีหัวใจ มี
อืม
หมอกายภาพหัวใจ แล้วก็ในที่สุดมีหมอผ่าตัดหัวใจและทรวงอก
ครับ
ครับ แล้วก็ดูแลผู้ป่วยทั้ง
อืม
การผ่าตัดแบบเปิด แล้วก็การผ่าตัดแบบแผลเล็ก ผ่าตัด2กล้อง
อืม
แล้วก็การใส่ขดลวดครับ
อืมโอ้โฮเรียกว่าคือครบเลย
ครับ
นะครับใครที่มีปัญหาโรคหัวใจอยู่ก็สามารถมาปรึกษาที่นี่ได้
ครับ
แล้วนี่ถามนิดหนึ่งครับคุณหมอครับต้องบอกว่าโรคหัวใจหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ย ยังน้อยรายเหลือเกินหรือว่าเอ๊ะ คนข้างๆเนี่ยอาจจะไม่เคยสัมผัสว่า
ครับ
ญาติเราเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอัตราการเสียชีวิตของโรคหัวใจเยอะไหมครับอาจารย์
ก็โรคเยอะมากครับ จริงๆโรคหัวใจเนี่ยเป็นโรค เป็น โรคที่ ผู้ป่วยมีอัตราการเสียชีวิตสูงสุดในคนไข้ในกลุ่มที่เป็นโรคไม่ติดต่อ
อืม ครับอืม
ครับ ก็โดยเฉพาะภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
ครับ
เป็นปัจจัยและเป็นสาเหตุอันดับต้นๆ
อือฮึ
ครับ บางครั้งเนี่ยเรามี โรคเส้นเลือดหัวใจตีบเป็นภัยซ่อนเร้นอยู่ในตัว
อืม
แต่ว่าไม่ทราบอาการ วันดีคืนดีออกกำลังกายเยอะ หรือว่า
อือฮึ
มี activity เยอะไปออกกำลัง
ครับ
แล้วก็อาจจะมาแสดงด้วยอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
อืม
ครับผม
ครับโอ้โฮก็เป็นปัญหาที่จริงๆแล้วอยู่ใกล้ตัวเรามากเราก็ต้องดูแลหัวใจของเราให้ดีนะครับอย่างนี้เราจะมีวิธีในการตรวจแล้วก็รู้ได้อย่างไรว่าเราจะเป็นโรคหัวใจอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ครับ ก็ต้องแบ่งก่อนเป็น2กลุ่มหลักๆ คือกลุ่มที่มีอาการ
อืม
อาการที่ว่านี้ในโรคหัวใจเนี่ยก็จะแบ่งเป็น1ก็คือเหนื่อย มีอาการเหนื่อย
อืม
เช่นเดินขึ้นบันไดแล้วเหนื่อย
ครับ
ออกกำลังกายแล้วเหนื่อย กับอันที่2คือมีอาการเจ็บหน้าอก <coughs> เจ็บหน้าอกแบบหัวใจเนี่ยก็คือ เจ็บกลางหน้าอกร้าวไปที่กรามข้างซ้ายไหล่ข้างซ้ายเป็นอยู่ครั้งละ
อืม
10-15 นาทีหรืออาจจะถึงครึ่งชั่วโมง
ครับ อือฮึ
มีเหงื่อแตกใจสั่นร่วมด้วย
อืม
โดยที่ นั่งพักสักพักหนึ่งแล้วอาจจะดีขึ้น
ครับ
ครับ กลุ่มที่2เนี่ยก็คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงบางครั้งอาจจะไม่มีอาการแต่มีความเสี่ยงความเสี่ยงที่ว่านี้เนี่ยเช่นเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันไขมันในเลือดสูงมีคุณพ่อคุณแม่
อือฮึ อา ครับ อืม
ที่เป็นโรค เส้นเลือดหัวใจหรือว่าเป็นโรคหัวใจ
อือฮึ อยู่แล้วอา
อยู่แล้วเราก็อาจจะมีความเสี่ยงได้ครับ
อ๋อครับผมโอ้ก็
ก็อาจจะต้องมาตรวจเร็วขึ้น
อือฮึ ครับถ้างี้หมายถึงว่าเราใช้โปรแกรมในการตรวจสุขภาพประจำปีก่อนได้หรือเปล่า
ครับ โปรแกรมในการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นโปรแกรมเบื้องต้นเป็นการเจาะเลือดดูภาวะความดันไขมันค่าไต
อา ครับ อือฮึ
แล้วก็อาจจะเป็นการทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็เป็นการคัดกรองได้ในระดับต้น
อือฮึ อา
แต่ถ้าเริ่มมีอาการหรือเริ่มมีความเสี่ยงสูงขึ้นอาจจะต้องทำมากกว่านั้น
ครับ อะฮะ
ยกตัวอย่างเช่นมาเดินสายพาน
อือฮึ
หรือว่ามาฉีด สีเพื่อดูเส้นเลือดหัวใจ
อือฮึ
ในลักษณะของการเข้าอุโมงค์คอมพิวเตอร์
อือฮึ
ดูค่าแคลเซียม
ครับ
ว่าไปเกาะเส้นเลือดมากน้อยแค่ไหน ครับก็โดยส่วนใหญ่ก็ต้องมาปรึกษาแพทย์
อืม ครับ
เพื่อแพทย์จะพิจารณาวิธีการตรวจคัดกรองที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนไข้
อือฮึ
ครับ
อืมดังนั้นถ้าอยากจะรู้เนี่ยก็คือตรวจเกี่ยวกับหัวใจโดยตรงเลยดีกว่า
ครับ
ถูกไหมครับคุณหมอและอย่างนี้เราจะมีวิธีหรือว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่อย่างนี้ในการรักษาอย่างไรครับ
ครับก็ เมื่อวินิจฉัยว่าเป็นยกตัวอย่างนะครับนะเมื่อวินิจฉัยว่าเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบแล้วก็ต้องแบ่งก่อนว่าเป็นลักษณะการตีบ
อือฮึ ครับ
ที่มากกว่า 50-70% ที่ต้องได้รับการรักษา
อืม ครับ
ทีนี้การตีบเนี่ยถ้าเป็นไม่เยอะ
อือฮึ
ก็อาจจะรักษาด้วยการใส่ขดลวด
อืม
ก็ได้หรือว่าถ้าเริ่มเป็นเยอะอาจจะต้องผ่าตัดบายพาส
ครับ
เทคโนโลยีสมัยใหม่การผ่าตัด ก็ทำได้ดีขึ้น แล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นแผลผ่าตัดเล็กลงหรืออาจจะใช้กล้องร่วมด้วยในการผ่าตัด
อือฮึ ครับ
ครับ
อ๋อครับเมื่อกี้พูดถึงการใส่ขดลวดเนาะ
ครับ
แล้วก็การผ่าตัดบายพาสเนี่ยบายพาสเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่คุ้นชินอยู่แล้วที่เรารู้จักแต่พอใส่ขดลวดเนี่ยพอเปรียบเทียบกัน2อย่างเนี้ยครับมันแตกต่างกันอย่างไรครับคุณหมอ
ครับ ก็ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าอย่างที่เล่าไปแล้วว่า กรณีที่เป็นแบบเฉียบพลัน
อือฮึ
เส้นเลือดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันหรือเป็นการตีบที่ไม่รุนแรง
อือฮึ
หรือว่าตีบ 1-2 เส้น การใส่ขดลวดก็มีข้อบ่งชี้
อืม
อย่างไรก็แล้วแต่หากสมมุติว่าคนไข้ตีบหลายเส้น
ครับ
ตีบแบบรุนแรงเยอะใส่ขดลวดไม่ได้
อือฮึ
หรือมีโรคเบาหวานร่วมด้วย
ครับ
หรือการทำงานของหัวใจเนี่ยเริ่มต่ำลง
อืม
การผ่าตัดโดยการบายพาสเนี่ยให้ผลในระยะยาวที่ดีกว่า
อื
การใส่ขดลวดแต่ว่าก็
ม ครับ
การฟื้นตัวอาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการฟื้นตัว
อือฮึ ครับ
เพราะว่าการทำบายพาสเนี่ยเป็นการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนทางเดินของเลือด
อืม
เพิ่ม เลือดเพื่อไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจในตำแหน่งที่ขาดเลือด
อ๋อ
ครับ
ครับโอ้โฮก็เป็นอีกการรักษาหนึ่งนะแต่ก็จะมีในเรื่องของการรักษาด้วยการส่องกล้องด้วยตรงนี้การส่องกล้องผ่าตัดหัวใจเนี่ยครับผมมันเป็นอย่างไรแล้วมันจะเกิดแผลด้วยไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ต้องใช้คำว่าใช้กล้องช่วยดีกว่าหรือว่าผ่าตัดแผลเล็กลง
อา อือฮึ
เพราะว่าปัจจุบันการผ่าตัดหัวใจยังคงเป็นการผ่าตัดใหญ่อยู่
อือฮึ
เพียงแต่ว่าเราพยายามทำแผลให้เล็กลงเปลี่ยนทางเดินของแผลจากกลางหน้าอกไปอยู่ทางด้านชายโครงทางด้านขวา
ครับ อืม
หรือจากแผลกลางหน้าอกให้เล็กลงเหลือครึ่งหนึ่งอาจจะเหลือแผลสักประมาณ
ครับ
4-6 เซนติเมตร
อืม
โดยที่ใช้กล้องช่วยเข้าไปดู
ครับ
หัวใจในระหว่างผ่าตัดใช้เครื่องมือที่มีลักษณะพิเศษมากขึ้น
อือฮึ
ทำให้คนไข้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น เจ็บแผลน้อยลงแล้วกลับบ้านได้ไวขึ้น
อ๋อก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการรักษาเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
นะครับโอ้โฮระหว่างนี้ที่คุยกันไปเนี่ยเราก็รู้สึกแบบเอ๊ะบางคนหลายๆคนกังวลเอ๊ะฉันเป็นโรคหัวใจหรือเปล่านะฉันแบบเริ่มหัวใจแบบเต้นแรงนะครับ
ครับ
ตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าจิตวิทยาอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับอาจารย์หมอที่แบบบางคนแบบพะวงกายเป็นพะวงไปเลยแล้วกลัวเป็นโรคหัวใจ เออ
ก็จริงๆต้องเริ่มจากการดูแลสุขภาพตนเองก่อนเพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เรารับความเสี่ยงเข้ามาในตนเองเช่น
อือฮึครับ อือฮึ
ทานอาหารที่ไม่ดีมีไขมันทรานส์แฟตเยอะ
ครับ อา
กินแป้งเยอะกินมันเยอะ
ครับ อือฮึ
ก็อันนี้มีความเสี่ยงอยู่แล้วที่จะทำให้ตัวเองวิตกกังวล
อืม อืม
ครับอีกอันหนึ่งก็คือการที่ตรวจเร็วขึ้นไปหาแพทย์เร็วขึ้นก็จะทำให้เรารู้ว่าเรา
อือฮึ
เป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
ครับ
โดยส่วนใหญ่ก็อาจจะ บ่งได้ว่าเป็นหรือไม่เป็นได้สูงถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม อือฮึ
ครับโดยการทำการตรวจ
อืม ครับ
เป็นลำดับไป
เป็นลำดับไปเนาะตอนนี้กลับมาตรงนี้นิดหนึ่งครับอาจารย์หมอว่า หลายๆคนที่เป็นโรคหัวใจส่วนใหญ่เนี่ยจะอายุเท่าไรแล้วเด็กๆเป็นได้ไหมหรือว่าวัยรุ่นหรือว่าคนทำงานแบบผมเนี่ย
ครับ ครับ
ใครมีโอกาสเสี่ยงมากกว่ากันครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่คนไข้ที่มาเพื่อผ่าตัดหัวใจคือมีข้อบ่งชี้ต้องผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นลิ้นหัวใจ
อือฮึ
หรือว่าบายพาสหัวใจเส้นเลือดแดงใหญ่โป่งปริแตกเนี่ยมักจะเจอในกลุ่มคนไข้อายุเยอะ
อืม อืม
60 70 80 นะครับนะ
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยความเสี่ยงและสภาพแวดล้อมมันเลวร้าย
อืมอือฮึ
ลงเรื่อยๆ
ครับ
นะครับนะเช่น มลพิษบุหรี่ อาหารการใช้ชีวิตความเครียด
อือฮึ
ทำให้อาจจะเจอในคนไข้ที่อายุน้อยลง
อืม
ปัจจุบันคนที่มาทำบายพาสก็อาจจะอยู่ในกลุ่ม 30-40 ก็ยังเคยมี
อ๋ออือฮึ
มาทำบายพาสเหมือนกัน ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
การตรวจสุขภาพตนเองการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งจำเป็น
อือฮึ
อย่างยิ่งครับ
ครับโอ้โฮงั้นสิ่งสำคัญเลยก็คือการรีบมาเช็กก่อนดีกว่า
ครับ
นะครับถ้ารู้ว่ายิ่งแบบ ครอบครัวของเราเคยมีโรคนี้แล้วอาจจะต้องรีบมาตรวจก่อนเลย
ใช่ครับใช่ ครับ
นะครับเมื่อกี้อาจารย์หมอพูดถึงเส้นเลือดแดงใหญ่
ครับ
ตรงนี้ต้องถามนิดหนึ่งครับว่าเส้นเลือดแดงใหญ่นี่มีผลอะไรกับหัวใจแล้วจริงๆการรักษา
ครับ
การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่เนี่ยมันสามารถทำอย่างไรได้บ้างครับ
ก็เส้นเลือดแดงใหญ่หรือเอออร์ต้าเนี่ยเป็นเส้นเลือดแดงที่ออกจากหัวใจเป็นเส้นหลัก
อือฮึ ครับ
ไปเลี้ยงร่างกายทั้งหมด
อืม
ทีนี้เนี่ย รอยโรคเป็น จุดบ่งสำคัญว่าการรักษานั้นจะต้องรักษาด้วยวิธีไหน
อือฮึ
ถ้าโป่งปริแตกหรือฉีกขาดในตำแหน่งที่ ออกก่อนที่จะไปเลี้ยงเส้นเลือดสมอง อันนี้เนี่ยการรักษาหลักในปัจจุบันเนี่ยยังคงเป็นการรักษาด้วยการเปิดผ่าตัด
อืม
อาจจะใช้ขดลวดได้บ้างเพื่อเสริมเท่านั้นเอง ในขณะที่ถ้าโป่งปริแตกหรือฉีกขาดในตำแหน่งที่อยู่หลังจากเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองแล้วเนี่ย
อืม
ตรงนี้เนี่ยการรักษาแบ่งออกเป็นการผ่าตัดก็ได้
อือฮึ
ใส่ขดลวดก็ได้ หรือการทำทั้งสองวิธีร่วมกันก็ได้
อืม อือฮึ
ครับโดยที่ การใส่ขดลวดเนี่ยจะต้อง ดูขนาดให้มันพอดี
อือฮึ
วางตำแหน่งให้เหมาะสม
ครับ
แล้วก็ในระยะของขดลวดที่เหมาะสม
อือฮึ
ถ้าใส่ได้ผลดีก็จะทำให้คนไข้ฟื้นตัวได้ไวกลับบ้านได้ไวแต่ว่า
ครับ อ๋อ
ก็ต้องเลือกเป็นรายๆไปว่าคนไข้คนไหนเหมาะกับวิธีแบบผ่าตัดเปิด
อาครับ อือฮึ
คนไข้คนไหนเหมาะกับการใส่ขดลวดหรือผสมผสานกันเพื่อให้ได้ผลดีกับคนไข้มากที่สุด
อื ม ครับโอ้โฮก็ต้องดูตามเคสไปอะนะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วเมื่อสักครู่นี้พูดถึงการใส่ขดลวดเนี่ยมันมีคำถามหนึ่งเข้ามาครับว่าการใส่ขดลวดทางขาหนีบเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่า
ครับก็ถ้าใส่ขดลวดเนี่ยโดยปกติก็จะใส่ทางขาหนีบทางเส้นเลือดแดงใหญ่
อา อ๋อครับ
ทางขาหนีบเพื่อเข้าไปสู่รอยโรค
อืม อืม
แล้วก็ไปใส่เป็นขดลวดสเตนต์เข้าไป
อือฮึ
ทำการปิดเส้นเลือดที่มันโป่งปริ
อือฮึ
ทำให้เส้นเลือดโป่งปรินั้นน่ะมีขนาดเล็กลง
อือฮึ
ไม่มีความเสี่ยงที่จะแตกในอนาคต ครับ
อ๋อก็ถือว่าปลอดภัย
ครับ
นะครับในการรักษาแบบนี้
ครับ
นะครับอาจารย์ครับมาถึงในเรื่องของการผ่าตัดหัวใจนะครับลิ้นหัวใจเมื่อกี้เส้นเลือดแดงใหญ่แล้วนะครับนอกจากตรงนี้เองทางโรงพยาบาลมีการผ่าตัดอย่างอื่นชนิดอื่นๆหรือไม่ครับ
ก็ ปัจจุบันทางหน่วยศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกของโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ก็ให้ดูแลทางด้านหัวใจและทรวงอก เช่นคนไข้เป็นโรคก้อนเนื้อในปอดก็ยังดูแลมีการผ่าตัดทั้งผ่าตัดแบบเปิดและส่องกล้องแผลเดียว
อืม ครับ
ครับ มีการรักษาหัวใจพิการแต่กำเนิดในเด็กบางชนิด
อืม
โดยที่ได้รับความร่วมมือ จากอาจารย์ทางศิริราชและก็จุฬา
ครับ
เข้ามาช่วยแล้วก็มีการใช้เครื่องพยุงหัวใจหรือที่เรียกว่า ECMO ที่เราอาจจะยังเคยได้ยินกันบ่อยๆภายในปี
อือฮึ
2 ปีที่ผ่านมาครับ
อ๋อครับก็มีการผ่าตัดอย่างอื่นด้วยนะอยู่ที่นี่ดูแลเป็นอย่างดีเลย
ครับ ครับ
ถูกไหมครับอาครับและอาจารย์ครับอย่างนี้เราจะสามารถนะครับบอกคุณผู้ชมได้ไหมครับว่าสรุปแล้วเนี่ยการเลือกการรักษาหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยเวลามารักษาในโรคหัวใจเนี่ยต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างตั้งแต่แบบลองเริ่มตรวจเลยเนาะขั้นแรกแบบเฮ้ยยังคนไม่รู้ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นแต่ถ้าจะต้องมาตรวจเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอย่างไรและถ้าเป็นแล้วจะต้องทำอย่างไรต่อไปครับ
ครับ ครับ ครับก็ สิ่งสำคัญอย่างที่บอกไปก็คือ ดูแลสุขภาพตนเองออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงหรือว่าเริ่มมีอาการก็ให้รีบมาพบแพทย์ โดยเฉพาะมาพบอายุรแพทย์หัวใจหรือว่าศัลยแพทย์หัวใจเพื่อดูว่าเรามีโรคนั้นๆจริงหรือไม่ครับแล้วก็ ตรวจอย่างสม่ำเสมอ ครับ
อือฮึครับส่วนใหญ่ก็คือตอนเนี้ยโรคเนี่ยเข้ามาถึงคนอายุ30-40 เร็วขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
ดังนั้นก็ต้องรีบไปตรวจกัน
ครับ
นะครับวัยรุ่นเองก็ต้องรีบไปตรวจด้วยแต่คนที่มีอายุสูงขึ้นก็ต้องรีบกลับมาตรวจแล้วก็เช็คกันเป็นประจำทุกปี
ใช่ครับ
เพราะยังมีผู้สูงอายุหลายๆคนครับตอนนี้ที่เห็นก็คือบางคนแบบลูกหลานเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลเนาะบางทีก็อยู่ๆก็คือหัวใจเฉียบพลัน
ครับ
วายเฉียบพลันกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วอย่างนี้ครับเรามีงานดีๆที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
ครับ ครับ
ได้จัดเสวนาขึ้นมาด้วยดังนั้นใครอยากรู้เรื่องราวของโรคหัวใจเนี่ยก็ต้องมาที่งานเสวนานี้งานเสวนานี้เป็นอย่างไรบ้างครับคุณหมอครับ
ครับ ครับ ครับก็เป็นความตั้งใจของทางหน่วยศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกแล้วก็โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ก็อยากจัดงานเสวนาเพื่อประชาชนให้ความรู้ในแง่ของการดูแลตนเองแล้วก็ให้ความรู้ในแง่ของการผ่าตัด หัวใจและทรวงอกกับประชาชนครับก็จะจัดขึ้นในวันที่ 15 ธันวาคมนี้เวลา 9 นาฬิกาที่อาคาร 72 พรรษาชั้น 23 ครับ ก็อยากเชิญชวนให้ประชาชนผู้สนใจเข้ามาร่วมรับฟัง มีวิทยากรมาให้ความรู้แล้วก็มีร่วมเล่นเกมสนุกๆกันครับ
อือฮึครับก็ในงานวันนั้นเองเราก็จะได้รู้เรื่องราวของโรคหัวใจเนาะแล้วก็ทรวงอกกันด้วยนะครับสำหรับงานนี้คนที่เข้ามาร่วมเสวนานะครับผมมีค่าใช้จ่ายไหมครับคุณหมอ
ครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายครับทางเราก็ ทำอย่างตั้งใจแล้วก็ทำเพื่อประชาชนครับ
ครับดังนั้นใครอยากรู้เรื่องราวนะครับของโรคหัวใจนะครับอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรวันนั้นเข้ามาร่วมงานเสวนากันได้
ครับ
นะครับใครสนใจนะครับด้านล่างจอของเรานะครับมีเบอร์โทรศัพท์คุณสามารถเข้าไปสมัครนะครับเพื่อเข้าร่วมงานเสวนาในครั้งนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้คุณหมอฝากข้อคิดนะครับเรื่องราวของโรคหัวใจไว้ให้กับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วมันน่ากลัวไหมหรือว่าสามารถรักษาได้ดีขนาดไหน
ครับ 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 ครับก็อยากให้ ประชาชนหมั่นดูแลสุขภาพตนเองออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็คนที่มีอาการหรือมีความเสี่ยงก็ให้รีบเข้ามาตรวจเช็คสุขภาพ เพื่อจะได้รู้ก่อนเพราะว่ารู้เร็วก็สามารถรักษาได้หายได้ครับ
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับหัวใจก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไปได้ดังนั้น
ครับ ครับ
นอกจากดูแลหัวใจคนข้างๆแล้วดูแลหัวใจตัวเองด้วยนะครับคุณหมอโอเคครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นายแพทย์ภูวดลทิติวราภรณ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ